คนปีชวดนะในสัปดาห์นี้กับคนรักเนี่ยคุณ จะต้องอย่า อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาตัวเองเห็น ชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นคนปีฉลูคนไหนเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครที่ฝันเห็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย นะผมทายตามไพ่ว่าพอคุณไปทำบุญให้ท่านแล้วเนี่ยคุณจะได้ลาภ ปีขานเหมือนมีเรื่องบางอย่างที่คุณกลัว อยู่ในใจของคนปีเถาะนะครับ ทายไปเลยนะครับว่าจะมีเรื่องเสียเงิน อย่างนี้นะคนปีมะโรง ใน ในสัปดาห์นี้ นะครับมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณไพ่ของคนปีงูเล็กหรือว่ามาเสงเนี่ยในสัปดาห์นี้ ปัญหาใหญ่ของคุณก็คือเรื่องของ การที่คุณไม่ค่อยยอมที่จะลงรอยให้กับใครนะครับคน ปีมะเมียเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนื่อยในการที่ต้องรองรับ ปัญหาทุกอย่าง ของคนอื่น คนปีมะแม่ครับคนปีแพะผมทายแบบรวบรัดเลยนะในสัปดาห์นี้และ บางคนอาจจะมีข่าวดีนะครับสำหรับคนปีวอกอาจจะมีข่าวดีเรื่องของ จะได้บุตรธิดาเหมือนกัน ไพ่ของคนปีละกานะครับผมทายอย่างนี้ มัน ขึ้นมาในเรื่องของการโดนเอาเปรียบ นะปีจอครับผมทายอย่างนี้ ดวงของคุณเนี่ยมันเหมือนจะได้เงิน กำลังจะได้เงินแต่อยู่ดีๆก็เหมือนกับมีคนมา หยิบออกไปจากมือคุณเฉยๆปีกุลครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ย ไพ่ไพ่บอกว่าให้รู้สึกให้ให้รู้จักปล่อยวางนะครับ